นะครับ เมื่อก่อนเมืองไทยเนี่ย มีปูนสองยี่ห้อ ตาช้างกับตาเสือ ไอ้สองยี่ห้อนี้อยู่ตอนแรกก็อยู่ด้วยกันนะดีนะ margin 70% สูงมากนะไอ้ยี่ห้อที่สามอ่ะเห็น margin อย่างนี้อยากเข้าด้วย ยี่ห้อที่สามเนี่ยเข้ามาเนี่ย ตอนขอ market share 20% ท่านคิดว่าเขาทำได้ไหมทำยังไง ใครยี่ห้อที่สามเนี่ย ตอนนี้ยังอยู่นะ ยังอยู่ ขอ 20%โดยการใช้กลยุทธ์ working cap อะท่านคิดว่าเขาทำยังไงครับ
ให้เชื่อ
ทำไมเขาถึงอยู่ๆไปให้เชื่อ อะไรนะ
ดึงลูกค้าจากคู่แข่ง
ดึงทำไมไม่ทำ retail อะเปิดร้านแข่งเลย ช้า
สู้ไม่ได้ใช้เงินเยอะ
เปิดร้านแข่งเนี่ยทำได้ไหมทำไมทำไม่ได้อะ
ใช้ทุนสูง
อ้าวก็เปิดแฟรนไชส์อะคิดว่าทำได้ไหม
ไม่ได้เพราะสองเจ้านั้นเขาก็ครองตลาดอยู่แล้ว
เออไปแย่งเขาได้ไหม
ยอม ได้ให้ใช้ตังค์
ได้ต้องใช้ตังค์หนึ่ง
เยอะๆ
อ่ะโอเคเขาเรื่องจริงนะครับเขาก็ศึกษานะครับ ศึกษาพฤติกรรมนะครับ retail ทำได้ เพียงแต่ว่า เจ้าของร้านค้า loyalty กับแบรนด์มากนะ เพราะว่าทำไมครับ ท่านดูนะ เวลาไปเที่ยวต่างประเทศอะเบอร์หนึ่งเบอร์สองของแบรนด์น่ะต้องพาไปเที่ยวเองนะ แล้วประเภทแบบทัวร์5ดาวไม่เอานะ ต้อง6ดาว ต้อง6ดาวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทำ retail outlet ยาก ก็ไปนั่งศึกษาว่าสุดท้ายเนี่ยต้องไปที่ตลาดอะไรครับ ผู้รับเหมา เพราะว่าปูนมันเป็น commodity ผสมมาดูออกไหมว่ายี่ห้ออะไร ดูไม่ออก ฉะนั้นเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยไล่ผู้รับเหมาซื้อสดอ่ะผู้รับเหมาซื้อไหมไม่ซื้อหรอก ก็ให้เชื่อไป ฉะนั้นเนี่ยให้เชื่อเสร็จ หมายความว่าบริษัทนี้ run เสร็จ เปิดบริษัทมาเนี่ยหนึ่งต้องมีเงินลงทุนในโรงปูน สินเชื่อผู้รับเหมา แล้วสินเชื่อผู้รับเหมาตรงนี้มาจากไหนครับ ใครเป็นคน financing ให้ ใครคิดว่าเจ้าหนี้ finance ให้ครับ เจ้าหนี้ไม่ไฟแนนซ์นะครับ คนที่ไฟแนนซ์คือผู้ถือหุ้นรายย่อย นั่นคือบริษัทเข้าตลาดถึงจ่ายปันผลน้อยไงเพราะไปไฟแนนซ์ working cap เยอะ ฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าบริษัทไหนที่มี positive working cap อ่ะไม่ดี บริษัทไหนที่มี negative working cap อ่ะดี ตอนที่ค้นพบคอม7สมัยแรกๆเลยนะ2-3 บาทนั่นนะครับ หลายคนบอกว่า margin มันน้อย ผมว่าเอ้ยมันขายไปหมื่นล้านนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยคอม7ก็ขายเป็น 3-4 หมื่นนะครับ ผมเลยบอกว่าเรื่อง business model เนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากเลยนะ ท่านคิดให้ดีๆเนี่ยแบบ ท่านจะเจอหุ้นมหัศจรรย์เยอะอะมหัศจรรย์เยอะมากนะครับ อันนี้มาดูนะครับ เรื่องประเมินมูลค่าหุ้นนะครับ ปกติเนี่ยนะครับ ที่เราดูดีง่ายสุดเนี่ยคือ 1สินทรัพย์ สินทรัพย์นี่เราเห็นง่ายๆเลยว่าบริษัทมีอะไรนะครับ tangible asset intangible asset รายชื่อลูกค้า บริษัทเร็วๆนี้ที่จาก 5 บาทเหลือ 50 ตังค์นะครับ ไปดูนะครับ ถ้าเอา intangible asset ออกอะ equity ติดลบเลยนะนะครับ แต่เขาก็มีสินทรัพย์ที่มี intangible เยอะนะครับ intangible เยอะนะครับ ถัดมาเนี่ยนะครับ สัมปทานภาครัฐ ภาคเอกชน สัมปทานนี่สำคัญนะ เพราะว่าสัมปทานนี้สำคัญเพราะทำไมครับ เพราะว่าท่านสามารถ growing value บนสัมปทานได้อะอาทิเช่น บริษัทที่เดินรถไฟฟ้าเขาก็ growing อะไรครับ การโฆษณาอะไรต่างๆ บนสัมปทานได้นะครับเขาเรียกว่า capitalize นะครับ ภาษาการเงินเรียกว่า capitalize นะครับ มูลค่าสร้างใหม่ทดแทน โอ้นี่น่าสนใจเลยนะ ถ้ามูลค่าสร้างใหม่ทดแทนนะของในอนาคตสูงกว่าปัจจุบันมากๆเนี่ย ธุรกิจปัจจุบันเนี่ยก็จะถูก take over ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่ราคาสเปรดปิโตรเคมีนะครับ ต่ำกว่า cash cost ในปิโตรเคมีหลายตัว ฉะนั้นผมถึงบอกว่าปีหน้าเนี่ย ถ้า demand กลับพวกสเปรดปิโตรเคมี มันจะกลับเร็วมากเลย ท่านมองตัวไหนไว้ในใจครับ ถ้ามองตัวไหนไว้ในใจนะครับ spread ที่เห็น เริ่มเข้ามาเนี่ยพวกเห็นชัดๆเลยนะ ผู้ที่อยู่ในวงการเคมีก็จะทราบ ท่านทราบบิวทาไดอีนไหม ท่านไม่รู้จักเลยนะครับ ท่านรู้จัก คอสติกโซดาไหม ไม่รู้จักอีกนั้น <laughs> ท่านต้องลงคอร์สใหม่นะครับเดี๋ยวผม
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
จะสอนนะครับ พวกนี้คือราคามันขึ้นมาแบบ นะแล้วสุดท้ายเนี่ยปิโตรเคมีบางตัวก็จะขึ้น ท่านอยู่กระทรวงอุตสาหกรรมก็จะทราบใช่ไหมง่ายๆเลยใช่ไหมครับพวกนี้สินค้าอุตสาหกรรมหมดเลย ปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีจนกระทั่งอะไรครับจนกระทั่ง supply มันเลิกทำอ่ะ พอ supply เลิกทำพอ demand กลับนิดนึงอ่ะ spread มันก็ขึ้น ผมเลยน่าสนใจเลยนะ
อาจารย์มองว่า demand ฝั่งอเมริกาหรือฝั่งจีนจะกลับมาก่อน
supply มันหายนะครับ supply demand จากยุโรปมาก่อน เพราะว่ายุโรปเนี่ยตั้งแต่เกิดยูเครน กับรัสเซียเนี่ย มัน destocking ตลอดอะ destocking ตลอดจนกระทั่งสินค้าบางอันหมดแล้วอะ ผมว่าปีหน้า พวกปิโตรเคมี พวกอะไรอาหารสัตว์ อย่าประมาทนะ destocking แล้วอะ ถ้าใครสนใจนะ ลงทะเบียนโฟวิงเลยครับปีหน้าผมก็จะพูดนะครับแล้วจะพูดเรื่องนี้เลย destocking ผมบอกว่าพวกนี้มันต้องดู cycle ออกให้ออกนะครับ มูลค่าสร้างใหม่ทดแทนที่สำคัญนะครับ สินทรัพย์ซ่อนเร้นก็สำคัญนะครับ มูลค่าในบริษัทย่อยบริษัทร่วม สำคัญ มีบริษัทผลิตไฟฟ้าหนึ่ง นะครับ ปกติเนี่ยเขา equity accounting equity accounting นะ equity accounting เนี่ยบริษัท ลูกอันหนึ่ง กำไรปกติเนี่ยกำไร100 ล้าน บริษัทกำไร400นะครับ equity accounting มา100 ล้านก็เป็น500นะครับ แต่ก็เห็นบริษัทลูกเริ่ม turnaround นะครับก็เลยขอซื้อทั้งหมดนะครับ ถ้ากับกำไร500พูดง่ายๆบริษัทจะกำไรเท่าตัวในอนาคต อันนี้คือเรียกว่ามูลค่าซ่อนเร้นในบริษัทลูกบริษัทร่วม ทราบว่าบริษัทลูกบริษัทร่วมเนี่ย จะกำไรเมื่อไหร่จะ turn เมื่อไหร่ก็ซื้อมาเลยนะครับ ท่านดูนะจากสินทรัพย์เนี่ยเป็นอะไรที่เราดูจากงบดุลง่ายสุดเลย นะครับ ถัดมานะครับ ก่อนเราพักเบรกนะครับ ผมขอดูนี้นะครับ หรือไม่เราดูจากอุตสาหกรรมจากตลาดหุ้นก็ได้ เราดูจาก PE ก็ได้ Market Price per book ต้องเปรียบเทียบกับ ROE นะครับ Market Cap นะครับ Market Cap Level Market Cap นี่สำคัญนะครับ กระแสเงินสดสำคัญ EV per EBITDA แค่นี้ท่านเจอ ท่านก็ทำกำไรจากตลาดทุนแล้ว เคสของจริงนะครับ ท่านดูนะ นี่นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ตอนนั้นผมทานข้าวอยู่เนี่ยนะครับ ตอนนั้นหุ้น TKN เพิ่งเข้าอะนะครับเพิ่งเข้า ผมก็ไม่เคยศึกษา TKN มานะ ก็มีโบรกหนึ่งบอกว่า target 5 บาท นะครับ IPO 4 นะครับ ผมบอกว่าเฮ้ย ผมก็ไม่เคยรู้ว่าตัวนี้คืออะไร ผมก็ถามว่าจำนวนหุ้นมีเท่าไหร่ มีพันล้านหุ้น ผมบอกว่าเนี่ย ราคา under value มากเลยนะ แล้วก็มีนักเทคนิคคนหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยโบรกให้แค่5 บาทเองนะ ผมว่าเฮ้ย ผมน่าจะเป็น10ทำไมผมบอก ผมนึกมั่นใจเป็น10เพราะว่า แค่ค่าโฆษณาให้ติดปากอะ่ะ มันเกิน 5,000 ล้านแล้วอะเฉพาะค่าโฆษณานะ ฉะนั้น intangible value เนี่ยมันเยอะมาก ฉะนั้น market cap ของ TKN น่ะสุดท้ายไปนะ16,000นะ แต่ตอนนั้นมัน 4,000 ล้านเองนะครับ แล้วก็มีมานี้อีกนะครับ มีหุ้นตัวนี้นะครับ ตอนนั้นบาท40นักข่าวก็เดินมาถามผม โอ้โห ตัวนี้จะมีนู่นมีนั่นนะมี backdoor มีอะไรผมว่า cap มันเท่าไหร่ ถ้าว่าที่ราคานี้ cap เท่าไหร่ครับ 80,000 ล้าน ผมว่า เฮ้ย มัน SET 50 นะเดี๋ยว ผมว่าเนี่ยคือมันสะท้อน everything everything jingle bell ไปแล้วเนี่ย market cap มันสะท้อนอะไรบางอย่างว่า under value over value ยังไงนะครับอ่ะ KCE เรื่องจริงอีกนะ KCE นะครับ ตอนโควิด รอบแรกอะ่ะ มันอยู่ 16 ผมก็บอกว่าเนี่ย 16 น่าซื้อมากเลย 16 น่าซื้อมากเลย ถ้าว่า valuation อะไรที่ผมมอง 16 น่าซื้อนะครับ ปกติ ROE ของ KCE อ่ะมันอยู่ 18% 18-20% Book value 13 นะครับ ฉะนั้นมันแค่ 1.1 เท่า price per book เมื่อเปรียบเทียบ ROE ประมาณ 20 แสดงว่า super under value นะครับ นักเรียนนี่ก็เรียนตาม โอ้โห มั่นใจมากอาจารย์ว่า KCE น่าซื้อ ไปบล็อกเลยนะครับ บล็อก KCE ตอนที่แกพูดอยู่เนี่ยคุณขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ ก็มีคนตาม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 นะครับ แล้วก็มีนักเรียนไลน์มาถามผม อาจารย์คิดว่า Stark เป็นไงนะครับ ผมว่า ROCE มัน 2%เองนะ ROCE 2% WACC WACC ท่านรู้จักใช่ไหมครับ WACC ผมคำนวณได้ 9 2ลบ9มาถึงอะไรครับ ลงทุนไปจะขาดทุนหมด นักเรียนก็โทรก็เถียงกลับมานะครับ ว่าไม่ใช่เถียงแล้วก็discuss กัน industry นี้ ROCE 2-3%ถูกหรือเปล่า ก็ตาม industry เนี่ยอาจารย์ ผมว่าเออ แล้วแต่คุณนะครับ และก็มั่นใจมากเลยนะ เพราะว่าคน present conviction สูงมากเลย ไปซื้อ Stark Warrant นะครับ ที่บาทเท่าไหร่ บาท50บาท50นะครับ บอกว่าเนี่ยเดี๋ยว convert มาจะได้กำไร ผมว่าเออ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ หลายท่านก็ฟังเสร็จก็มาถามผม ผมว่าเออผมคิดว่า ROCE มัน2%เองนะ มันต่ำนะครับเดี๋ยวเรามาศึกษานะครับ ตัวที่ ROCE ต่ำๆเราไม่ควรไปยุ่งนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น case study นะครับนะครับ ไม่ทราบมีคำถามอะไรครับ ก่อนถึงไฮไลท์นะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า 500 วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด PDF เนื้อหาการลงทุนกว่า 400 ไฟล์มากกว่า 20,000 หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 0811739000 0811739000